แก้ไขโปรแกรมจิตใต้สำนึกก็คือเอ่อการที่เรานะคะสะกดจิตตัวเองสะกดจิตตัวเองคือยังไงก็คือการที่เราเปลี่ยนคำพูดนะคะ เพราะว่าในจิตใต้สำนึกอะมันจะรับฟังข้อมูลหรือว่ามันจะ บันทึกนะคะคำพูดเดิมๆแล้วก็เอ่อเป็นความเชื่อที่ ที่ที่เรานะถูก ปลูกฝังมาซึ่งมันไม่ได้มีผล ต่อการดำเนินชีวิตของเราในอนาคตหรือในสิ่งที่เราปรารถนาเราต้องการถูกต้องไหมคะเราก็เลยต้องมาเปลี่ยนคำพูดใหม่นะคะจากที่ เราเคย คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ทำอะไรก็ ไม่สำเร็จ เราก็ต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ว่าฉันเป็นคนที่ ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นคนมั่งคั่งฉันเป็นคน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองฉันเป็นคน ที่มีความสามารถฉันเป็นคนที่ เป็นที่รัก ของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการเปลี่ยนคำพูดในเชิงบวกอะเพื่อเพื่อให้จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาได้รับคำพูดใหม่ๆแล้วมันก็จะไปฝังเอาไว้ในโปรแกรมจิตใต้สำนึก